สวัสดีทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่วัดไทรจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ แล้วก็มาเจอคุณผู้ชายเนี่ยกำลังจะห่มห่มผ้าพระพุทธรูปนะคะ ก็คือเป็นพระประธานเขาเรียกว่าหลวงพ่อขาวนะคะ อีกชื่อหนึ่งก็คือหลวงพ่อวัดไทรโบสถ์นี้เป็นโบสถ์มหาอุดนะคะ เข้าออกทางเดียว
ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุค่ะ
วัดแห่งนี้เคยมีพระธุดงค์รูปหนึ่งนะคะ มาพบซึ่งมันเป็นวัดร้างนะคะ แล้วก็รอบๆบริเวณกำแพงโบสถ์เนี่ยมีต้นไทรอยู่เต็มไปหมดเลย ก็เลยให้ชาวบ้านเปลี่ยนชื่อเป็นวัดไทรซึ่งวัดไทรเนี่ยถูกสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ และมีอายุหลายร้อยปี เคยมีชาวบ้านนะคะ ที่จะเข้ามาบูรณะก็คือทำหลังคาโบสถ์แต่ทำไม่ได้อะพอลงมือทำทีไรก็เกิดฟ้าผ่าขึ้นทุกครั้ง แล้วก็มีคนเนี่ยฝันเห็นองค์พระประธานนะคะ ที่ประดิษฐานในโบสถ์เนี่ยมาบอกว่าไม่ให้สร้างหรือทำการเปลี่ยนแปลงอะไร จุดเด่นของวัดไทรแห่งนี้นะคะ ก็คือโบสถ์เนี่ยจะมีรากไทรซึ่งเป็นโบสถ์ที่มีรากไทรห่อหุ้มโบสถ์ทั้งหลังเลยค่ะ แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดสิงห์บุรีด้วยค่ะ ทุกวันที่ สิบหก ของเมษายนเนี่ยของทุกปีเลยนะคะ ชาวบ้านเนี่ยก็จะกำหนดการทำบุญแล้วก็สรงน้ำหลวงพ่อวัดไทรทุกปีเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะมาชื่นชมความงดงามของสิ่งที่สร้างขึ้นจากฝีมือมนุษย์และก็ธรรมชาตินะคะ